สวัสดีนักเรียนชั้นม หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในส่วนของคลิปวิดีโอครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการทบทวนโจทย์เกี่ยวกับการเรียงสับเปลี่ยน แล้วก็การจัดหมู่นะคะ ซึ่งทุกๆ ครั้งเวลาที่เธอจะทบทวนเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่เนาะเธอก็ต้องเน้นย้ำที่สูตรนะ เพราะถ้าเกิดใครจำสูตรไม่ได้เนี่ยก็จะคำนวณโจทย์ข้อนั้นไม่ได้นะคะ ซึ่งการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นตรงนะคะ จะใช้สูตร P n เลือก R ซึ่งมีค่าเท่ากับ n factorial ส่วนด้วย n ลบ r factorial นะคะ ส่วนการจัดหมู่นะคะ ก็จะใช้สูตร c n เลือก r ซึ่งมีค่าเท่ากับ n factorial ส่วนด้วย n ลบ r factorial คูณกับ r factorial นะคะ ซึ่งถ้าเป็นการเรียงสับเปลี่ยน n ก็คือจำนวนของทั้งหมดนะคะ r ก็คือจำนวนสิ่งของที่เอามาเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นตรงนะคะ ถ้าเป็นการจัดหมู่ n ก็จะเป็นจำนวนของทั้งหมดเหมือนกัน แล้ว r ก็จะเป็นจำนวนของที่เอามาจัดหมู่นะคะนะคะนักเรียน ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยนะคะนักเรียนนะ โอเค ข้อแรกนะคะเอ่อโจทย์บอกว่าจงหาจำนวนวิธีในการจัดจัดให้นักเรียนหญิงสี่คน และชายสี่คนนั่งเรียงกันเป็นแถวนะ โดยให้สามีภรรยาคู่หนึ่งนั่งติดกันเสมอจะทำได้กี่วิธีนะ โอเค อาการนั่งเรียงกันเป็นแถว นะ มีผู้หญิงสี่คนเชื่อให้เป็น girl นะ เป็นอ่ะให้เป็น girl จี หนึ่ง จี สอง จี สาม แล้วก็ จี สี่ แล้วก็มี บี หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ชายนะ บี สอง บี สาม แล้วก็ บี สี่ นะคะ อย่าเพิ่งสรุปค่า n เนาะจะเออสูตรของ p กับเอ่อ p กับ c เนี่ยบางทีค่า n เนี่ยบางข้อเนี่ยมันสรุปไปเลยแต่บางอันนี้ข้อนี้มันมีกรณีที่เขานั่งติดกัน เพราะฉะนั้นต้องวางตำแหน่งดีๆก่อนเนาะเขามีข้อแม้ว่าให้ภรรยากับสามีคู่หนึ่งเนี่ยนั่งติดกันเสมอ เพราะฉะนั้นเธอให้ตำแหน่งแรกนะ ให้ตำแหน่งแรกโดยให้ จี หนึ่ง นะลูก ให้ จี หนึ่ง กับ บี หนึ่ง เขาเป็นสามีภรรยากัน นะ แล้วให้เขานั่งอยู่ด้วยกันเป็นตำแหน่งเดียวก่อนแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเหลือที่อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้เหลือ หก ตำแหน่งนะคะ ถ้ารวมกับคนที่เขามัดติดกันคือ จี หนึ่ง กับ บี หนึ่ง ที่เขาอยู่ด้วยกัน n จะไม่ใช่ แปด และ n ของเราจะมีค่าเท่ากับ เจ็ด นะ r ของเรา นะก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นการนั่งเรียงกันเป็นแถวการสับที่เอ่อทำให้ตำแหน่งเปลี่ยน เพราะฉะนั้นจะใช้สูตร P N เลือก R นะคะ ซึ่งตรงนี้เราเราจะทำเป็นเจ็ด fac เลยก็ได้ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะใช้สูตรก็ได้เป็น P เจ็ด เลือก เจ็ด นะ ก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ด factorial ส่วนด้วย เจ็ด ลบ เจ็ด factorial นะ ก็จะได้เจ็ด fac ส่วนศูนย์ fac นะ เท่ากับเจ็ด fac ทีนี้ ตรงนี้นักเรียนตรงที่เชื่อดอกจันตรง จี หนึ่ง ตรง จี หนึ่ง กับเขียนใหม่นักเรียนมันตรง จี หนึ่ง ลูก ตรง จี หนึ่ง กับ บี หนึ่ง ที่เขาอยู่ด้วยกันนับเป็นตำแหน่งเดียว เขาทำเออเขาสามารถเออสลับที่กันได้ ซึ่งสองคนก็คือคูณ นักเรียนต้องคูณสอง fac เข้าไปนะ คูณด้วยสอง fac เข้าไปสอง fac อันนี้มาได้ยังไง มาจากเราจัดตรงนี้ใช้สูตร P มีสองคนจัดสองคนลูกนะคะ ก็จะได้สอง fac ส่วนด้วยสองลบสอง fac มันได้สอง fac ส่วนศูนย์ fac มันได้สอง fac ส่วนหนึ่งเนาะส่วน fac มีค่าเป็นหนึ่งมันก็ได้สอง fac ยังจำได้อยู่ไหม ถ้าในกรณีที่เราจะหาค่าเอ่อ P N เลือก R แล้วค่าของ N กับ R มันเท่ากันลูกนะคะ ให้เราใช้จำนวน fac ไปได้เลย ตัวอย่างเช่น P ห้าเลือกห้ามันจะมีค่าเท่ากับห้า fac ส่วนด้วยห้าลบห้า fac ซึ่งมันจะได้ห้า fac ส่วนศูนย์ fac ซึ่งศูนย์ fac มันได้หนึ่งไงลูก มันก็จะได้ห้า fac เฉยๆ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่ n กับ r มันเท่ากันนะคะ เราใส่จำนวน n ไปได้เลยนะคะ ก็คือห้า fac หรือว่า n fac นั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้คำตอบสุดท้ายของเรานะ เชอลบตรงนี้นะคำตอบของ p เจ็ด เลือกเจ็ดมันได้เจ็ด fac นะ แต่ว่าเราต้องใช้ตรงนี้มาจัดต่อด้วย เพราะฉะนั้นคำตอบเราจึงเอาเจ็ด fac มาคูณกับที่เขานั่งติดกันอีกสองคนก็คือตรงนี้เป็นสอง fac นะคะคำตอบสุดท้ายอันนี้ใช้การคูณกันเนาะเจ็ด fac มีค่าเท่ากับอ่าเจ็ด fac มีค่าเท่ากับห้าร้อยสี่สิบนะคูณสอง สอง fac ได้สองเพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายเอาห้าร้อยสี่สิบคูณสองก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งพันแปดสิบวิธีนั่นเองนะคะ เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะเรียนขอโทษนะคะ เมื่อกี้เจ็ด fac ไม่ได้ห้าร้อยสี่สิบนะ ขอโทษทีมันได้ห้าพันสี่สิบเชิดตกศูนย์ไปหนึ่งตัวห้าพันสี่สิบเนาะเอามาคูณกับสอง ห้าพันสี่ สิบ คูณสอง ได้หนึ่งหมื่นแปดสิบวิธีนะคะ หนึ่งหมื่น กับอีกอีกแปดสิบวิธีนะคะ โอเคนะ อันนี้เป็นการนั่งติดกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะให้จำนวนคนซึ่งมีแปดคนเป็น factorial เลยไม่ได้ เราต้องมาเอาคนที่เขานั่งติดกัน เจอก็เลยให้เป็น จี หนึ่ง บี หนึ่ง ผูกติดกันเอาไว้ก่อนนะ ก็จะเหลือตำแหน่งอีกแค่เจ็ดตำแหน่งก็จะเป็น P เอ่อ เจ็ดเลือกเจ็ดก็ได้เจ็ด fact เสร็จแล้วก็เอาคนที่เขาอยู่ติดกันมาจัดอีกหนึ่งรอบ ซึ่งมีสองคนก็จะได้สอง fact นะคะนักเรียน โอเคค่ะ มาดูข้อที่สองกันนะคะ โจทย์ถามว่าถ้าต้องการจัดกลุ่มคนหกคน โดยแต่ละครั้งที่จัดกลุ่มเนี่ยจะมีคนอย่างน้อยสี่คนนะคะ จัดกลุ่มก็คือให้มีคนอย่างน้อยเลยสี่คน จงหาว่าจะมีวิธีจัดกลุ่มที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่วิธีนะ ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ไม่ออกว่ามันเป็นการมันใช้สูตรหรือ C หรือจุด P เนี่ย เราเจอคำว่านักเรียนเจอคำนี้ลูก เราเจอคำว่า จัดกลุ่ม การจัดกลุ่มมันคล้ายๆกับการจัดหมู่ลูกความหมายมันคล้ายๆเคียงกันนะคะ เพราะฉะนั้นการจัดกลุ่ม เราไม่สนใจเนอะว่าใครจะอยู่กับใครคนเอ่อใน A อยู่กับใน B หรือใน B อยู่กับใน A เนี่ยถือว่าเป็นวิธีเดียวกัน เพราะฉะนั้นการจัดกลุ่มจึงใช้สูตรแน่นอนใช้สูตร C N เลือก R แน่นอนนะ อันนี้เขามีหกคนนะคะ แต่เงื่อนไขบอกว่าแต่ละครั้งจัดกลุ่มจะต้องมีคนอย่างน้อยสี่คน คำว่าอย่างน้อยสี่คน มันสามารถแบ่งเป็นกรณีได้ ไม่ใช่กรณีเดียวเนาะ อย่างน้อยสี่คนกรณีที่หนึ่งมันอาจจะได้สี่คนก็ได้ นะ อย่างน้อยคือน้อยที่สุดเนี่ยสี่คน หรือกรณีที่สอง ห้าคนก็ได้ นะคะ กรณีสุดท้ายก็คือสุดท้ายเลยก็คือหกคน เพราะว่ามันมีทั้งหมดแค่หกคนเป็นเจ็ดไม่ได้นะคะ คนทั้งหมดมีแค่ เอ่อหกคนนะ เพราะฉะนั้นในการทำเราจะต้องอันนี้จะเป็นค่า R ของเราทั้งหมดสามกรณีเชื่อให้เป็น อาร์ หนึ่ง นะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ สาม นะ อ่ะโอเคเชื่อลบตรงนี้ก่อน อาร์ หนึ่ง คืออะไร อาร์ หนึ่ง ก็คือเราจะจัดกลุ่มให้เขามีสี่คน อาร์ หนึ่ง เท่ากับสี่ นะ N ของเรายังเป็นหกเหมือนเดิม หมายความว่ามีหกคน มีหกคน เอามาจัดกลุ่มสี่คน เพราะฉะนั้นก็จะใช้สูตร C หก เลือกสี่นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับหก factorial ส่วนด้วย หก ลบสี่ factorial แล้วก็คูณกับสี่ factorial นะคะ ก็จะได้ อ่ะโอเค มาเขียนตรงนี้ เท่ากับหก fac ส่วนด้วยสอง fac สี่ fac นะ เอาหกกับสี่คู่กัน มาถดก็จะได้หกคูณห้าคูณสี่ factorial แล้วก็ส่วนด้วยสอง fac ก็คือสองนะคะ คูณสี่ factorial เอาสี่ factorial ตัดสี่ factorial นะคะอ่าก็จะได้สามสิบส่วนสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบห้า วิธี อันนี้เป็น อาร์ หนึ่ง ก็คือจัด จัดให้ได้ อาร์ หนึ่ง ของเราก็จะมีค่าทั้งหมด สิบห้า วิธีนะ สิบห้า วิธี อ่ะโอเค สิบห้า วิธี มาดูกรณีที่สองก็คือ อาร์ สอง ของเรา เท่ากับห้า จัดห้าคน n ของเราก็ยังเป็นหกเหมือนเดิมนะคะ นะ ก็จะได้ C มีหกคนนะ เลือกเอามาจัดแถวห้าคน ก็จะได้หก fac ส่วนด้วย หกลบห้า fac แล้วก็คูณกับ ห้า fac นะคะ ก็จะได้เป็น หก fac ส่วนด้วยหนึ่ง fac ห้า fac นะถดหกไปหาห้าก็จะเป็นหกคูณห้า fac ส่วนด้วยหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนเนอะหนึ่ง fac ได้หนึ่งเนาะ ก็จะเหลือแค่ห้า fac ตัดทอน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้ทั้งหมดหกวิธีนะคะ มาดูกรณีสุดท้ายนะ กรณีสุดท้าย อาร์ สาม เท่ากับหก n เป็นหก นะ ซึ่งก็จะมีใช้สูตร C หก เลือกหกนะ มีหกคนเอามาจัดกลุ่มหกคนได้วิธีเดียวแน่นอน ได้หนึ่งแน่นอน ถ้าเกิดใครยังจำ อ่า ใครยังไม่ ไม่ ไม่ได้เข้าใจจริงๆก็คือใช้สูตร ก็จะเป็นหก fac ส่วนด้วยหกลบหก fac คูณหก fac นะคะ ตัวเศษก็จะได้หก fac ส่วนตัวส่วนก็จะเป็นศูนย์ fac คูณหก fac เอาหก fac ตัดหก fac นะคะ ศูนย์ fac มีค่าเป็นหนึ่ง ตัวเศษตัดกันได้หนึ่งครั้งก็จะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งนี่ไงนักเรียนได้หนึ่งวิธีเนาะ เอาคนหกคนมาจัดกลุ่ม หกคนก็จะได้หนึ่งวิธีนะ แล้วสุดท้ายคำตอบของเรา เราก็ต้องเอาทั้งสามกรณีมาบวกกันนะคะ กรณีที่หนึ่งได้สิบห้าวิธีนะ กรณีที่สองได้หกวิธี กรณีที่สามได้หนึ่งวิธี เพราะฉะนั้นการจัดกลุ่มจะจัดแตกต่างกันได้ทั้งหมดเป็นสิบห้า บวกหกแล้วก็บวกหนึ่งเท่ากับ ยี่สิบสองวิธีนะคะนักเรียน เราบวกกันได้เพราะว่ากรณีแต่ละกรณีมันไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันเนาะโอเค โอเคค่ะมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่ะโจทย์ให้โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง อันนี้เป็นการคำนวณเลขไม่มีอะไรเลยนะ มาดูทีละข้อเนาะ อ่าข้อกอไก่ก็คือ เราจะจับคู่หกกับคู่สามเนาะถดหกไปหาสามก็เป็นหกคูณห้าคูณสี่แล้วก็คูณกับสามแฟก ส่วนด้วย สองแฟกมีแฟกมีค่าเป็นสองแล้วก็คูณสามแฟก เอาสามแฟกตัดสามแฟกนะเอาสองตัดกับอ่า สี่ได้สองครั้งนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเหลือแค่หกคูณ ห้าคูณสองซึ่งได้เท่ากับหกสิบโจทย์ถามข้อใดไม่ถูกต้องอันนี้ถูกนะคะข้อขอไข่นะเราทำในวงเล็บในวงเล็บข้างล่างก็จะเหลือห้าแฟก นะคะ ก็จะถดเจ็ดไปหาห้าเป็นเจ็ดคูณหกคูณห้าแฟกส่วนด้วยห้าแฟกนะคะเอาอันนี้ตัดทอนกันเนาะก็จะได้เท่ากับสี่สิบสอง ซึ่งถูกต้องนะคอควายถดไม่ได้นะเราต้องคูณเลขสามแฟกของเรามันคือหนึ่งคูณสองคูณสามนี้ถ้าเกิดจำไม่ได้นะคะส่วนห้าแฟกก็คือหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าถ้าจำไม่ได้ก็จะเสียเวลานะก็ต้องจับคู่คูณ เนาะหนึ่งคูณสองคูณสามมันได้หกเนาะ ส่วนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเมื่อกี้ห้าแฟกของเราเออเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้มันเจ็ดแฟกเนาะอันนี้ก็คูณก็ได้เป็นอันนี้เป็นยี่สิบอันนี้เป็นหกนะคะ ยี่สิบคูณหกได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้เจ็ดร้อยยี่สิบ อันนี้ถูกต้องนะคะงองูสามแฟกทั้งหมดยกกำลังสองมันคือเอาสามแฟกมาคูณสามแฟกลูกข้อนี้ถ้าใครคิดแบบว่าไม่ละเอียดนะสามแฟกไม่ได้สามนะสามแฟกมันได้สามคูณสองคูณหนึ่งเนาะหรือหนึ่งคูณสองคูณสามก็ได้สามแฟกอีกอันนึงก็จะเป็นสาม สอง หนึ่งเหมือนกัน นะคะโอเคสามคูณสองคูณหนึ่งมันได้หกเอาหกมาคูณหกมันได้ สามสิบหกนะแต่ว่าโจทย์เขาบอกว่ามันได้เก้าอันนี้ระวังดีๆเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือข้ององูนั่นเองนะคะนักเรียน โอเคค่ะนักเรียนมาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะโจทย์เนี่ยเนี่ยต้องการสร้างเลขจำนวนที่มีสองหลักจากเลขโดดเลขโดดก็คือเลขเดี่ยวๆเนาะเลขสองเลขสี่เลขหกเลขแปดโดยแต่ละหลักห้ามใช้เลขซ้ำกันจะมีวิธีการสร้างได้กี่จำนวนเชื่อลองเอ่อลองสร้างคร่าวๆเนาะมันไม่ได้สร้างยากนะสร้างเลขสองหลักจากเลขโดดสอง สี่ หก แปดอาจจะเป็นยี่สิบสี่ก็ได้นะหรือสี่สิบสองก็ได้ นะ สี่สิบสี่ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าแต่ละหลักห้ามใช้ซ้ำกันก็คือหลักหน่วยอันนี้เป็นเลขสองหลักก็จะมีเลขหลักหน่วยกับเลขหลักสิบเนี่ยอันนี้ใช้ไม่ได้ นะมีอะไรคะนักเรียนก็จะเป็นสี่สิบหก แล้วก็สี่สิบแปด นะ แล้วก็จะมีถ้าเป็นย้อนกลับไปสี่สิบสองก็ไม่ได้แล้วก็คือตรงกันนี้ก็จะเป็นหกสิบแป ด กับ เอ่อหกสิบแปด หกสิบแปด แล้วก็หมด เอ่อหมดแล้วนักเรียนแค่นี้เอง นะ ก็จะได้ทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ มี ยี่สิบสี่ สี่สิบสอง อ่า สี่สิบหก สี่สิบแปด แล้วก็เราก็จะสลับ อ่า ขอโทษนะคะนักเรียน อันนี้เอาใหม่ สี่สิบหก หรือว่า หกสิบสี่ ก็ได้ แล้วก็ สี่สิบแปด แล้วก็ แปดสิบสี่ ก็ได้ แล้วก็ หกสิบแปด แล้วก็ แปดสิบหก นะ น่าจะหมดแล้วนะ สี่สิบสี่ ใช้ไม่ได้เนาะ นี่แหละคำตอบนั้นน่าจะได้ได้ แปด วิธี อันนี้มันยังเขียนมือได้ ถ้าสมมติว่าในใครลืมจริงๆ นะ ใช้วิธีนี้มันก็ไม่เหมาะเท่าไหร่อ่ะ แต่อันนี้เลขมันไม่ได้เยอะ แค่เลขสองหลัก ถ้าเราไปเจอเลขสามหลักมันก็จะวิธีเยอะกว่านี้นะคะ ทีนี้เราถามว่าจะใช้สูตร C หรือสูตร P นะ จะสังเกตว่า ยี่สิบสี่ กับ สี่สิบสอง เนี่ยมันเป็นคนละวิธีนักเรียน แน่นอนใช้สูตร P แน่นอน P N เลือก R แน่นอนนะคะ N คือจำนวนทั้งหมดถูกต้องไหม เพราะฉะนั้น N ของเราคือเลขโดดทั้งหมดที่มีก็คือมี สี่ ตัวนักเรียน แล้วเราเอามาจัดแค่ สอง ตัวไงนักเรียนนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ แฟก ส่วนด้วย สี่ลบสอง แฟก นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ แฟก ส่วน สอง แฟก นะคะ ถดมากไปหาน้อยเนาะเป็น สี่ คูณ สาม คูณ สอง แฟก ส่วน สอง แฟก นะคะ ตัด ตัดได้ทั้งหมด สิบสอง วิธีนะคะ วิธี เนาะ ซึ่งตรงนี้แสดงว่าเราหาไม่ครบนะ เดี๋ยวเชื่อลองหาใหม่ นะ น่าจะหาไม่ครบนะ ก็จะมีทั้งหมด มี ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบหก นี่ไงนักเรียนหาไม่ครบ แล้วก็ ยี่สิบแปด นะ เดี๋ยวค่อยสลับอีกทีหนึ่ง แล้วก็ สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบแปด แล้วก็ หกสิบแปด นะ อันนี้สลับก็จะเป็น สี่สิบสอง หกสิบสอง แล้วก็ แปดสิบสอง แล้วก็จะมี หกสิบสี่ แล้วก็ แปดสิบสี่ นะ ก็ลองนับดู หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ แปดสิบหก นี่ไงครบแล้ว หกสิบแปด แล้วก็ แปดสิบหก ก็จะได้ทั้งหมดตรงนี้ ทั้งหมด สิบสอง วิธีเนาะ ลองนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้ สิบสอง วิธีเหมือนกันนะคะ สิบสอง วิธีเหมือนกัน จะสังเกตว่าถ้าเราเขียนมือจริงๆเนี่ยเราจะลืม เมื่อกี้ยังพลาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรใช้สูตรดีกว่านะคะ ใช้สูตรก็จะได้ สิบสอง วิธีเหมือนกันนักเรียน สิบสอง วิธีเหมือนกันนะคะ เป็นคำตอบสุดท้าย นะ เดี๋ยวมันจะมีโจทย์นะที่มันใช้เลขซ้ำกันได้นะซึ่งมันจะใช้สูตร P ไม่ได้เพราะ P เป็นการจัดของหนึ่งคนจัดได้หนึ่งตำแหน่งเหมือนเลขจัดได้หนึ่งตำแหน่งมันจึงใช้สูตร P ไม่ได้มันจึงต้องใช้กฎการคูณนะคะซึ่งเชอยังไม่ได้สอนเนอะเดี๋ยวเชอจะสอนในครั้งต่อไปนะคะนักเรียนก็นะคะวันนี้การบ้านของเรานะคะย้อนกลับไปนิดนึงมีการบ้านหนึ่งข้ออ่ะการบ้านของเราให้นักเรียนลอกโจทย์นะลอกโจทย์ตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สามเชอไม่ได้เฉลยนะแคปหน้าจอไว้ดีนะตัวอย่างที่สามไม่ได้เฉลยสี่ตัวอย่างที่สี่ตัวอย่างที่ห้านะคะให้นักเรียนลอกโจทย์ตั้งแต่ข้อตัวอย่างที่หนึ่งจนถึงตัวอย่างที่ห้าแล้วก็แสดงวิธีทำนะคะไม่ต้องลอกของที่เชอเฉลยก็ได้นะเราถนัดวิธีไหนเราก็ทำวิธีนั้นนะคะโอเควันนี้ก็เชอขอจบการสอนอ่ะเชอขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนขอบคุณค่ะ